สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากิน ตำทะเล นี่ มีปลาหมึกกับกุ้งสุกกุ้งดิบจ้ะ มาจ้ามาแซ่บๆนำกันเบิ่งสิยกให้เบิ่ง เบ้ย นี่ แล้วก็มีลวกเส้นหมี่ค่ะ ผักก็มีมะระ มะระน้อยของเราเห็นไหมลูกน่ารักมากเห็นเราอยากกินเลย แล้วก็กระถินจ้ะกระถินทั้งเม็ดอ่อนทั้งเม็ดเอ้ยทั้งหยอดทั้งเม็ดอ่อนเนาะ แล้วก็ นี่จ้ะ ใบบัวบกแล้วก็ผักแว่นค่ะมาค่ะมาแซ่บๆนำกันมันมีข้าวเหนียวพร้อม มาเด้อพี่น้องจ๋า อืมปลาหมึกก่อนเลย อืม อืม เนี่ยมะระที่ตามหา ลูกน้อยๆ ส่วนมากมันก็สิมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะพี่น้อง มันตลาด อืมผักแว่นกับมื้อนี้สวยงามงามงามอืมยอดอ้วนรวยอยู่ งามอีหลี อืม ลวกโดนผลมีค่ะ อืมกุ้ง เอาละ มันขอใส่จะค้ำมัน ไม่แสบพ่อ สันเด้อ อืม วันนี้ซื้อผักแบบ ได้ดังใจแฮง นี่ถ้าผักงามๆสิม้วนมันเลย ม้วนมันลงไปจ้ะพี่น้อง อืมเส้นบะฮุ่งบ่มีเลยใส่น้อยหน่อย อืม อืม กุ้งยั่วๆ ล้างเอาหากออกอย่างดีเด้นี่ กินผักอันนี้แต่ละเที่ยใช้เวลา ล้างโดนโดนอู้ ปลาหมึกปลาหมึก อืม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานซ้อมดับเพลิงเมื่อยเมื่อยแล้วล่ะ มีเส้นหมี่ก็เลยบ่ได้ซื้อขนมจีนขนมเส้นขนมปุ้นเออนั่นล่ะ พี่น้อง มา อืม มาละ ลูกเล็ก อืมก็กรอบดีค่ะ สะพออั่น อิหยังเกาะซุมยูทูบเบอร์เพิ่นนั่น มักกินน้อยน้อยจั่งซี้เนาะพี่น้องมันบ่มีรสขมเลย จืด อืม อืม แซ่บ มะระก็แซ่บ กรอบ อืม แซ่บ ตื่นขึ้นมามาลงโปงเปงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เว้ย อยากกินอิหยังส้มๆเผ็ดๆ เมื่อย น้องเอ้ยแซ่บคัก อืม อืม ปลาหมึกซื้อมาไว้อันนี้ เวลาพร้อม ค่ะ อืม กุ้งสุกมันแข็ง อืม ทำให้บักกว่า ว่า ให้ได้หอมหอม อืมกุ้งกุ้งกุ้ง อืม ไผตำก็บ่คือเจ้าของตำ แซ่บ น้องเจ้าของ เฮ็ดแนวกิน แม่นเจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บก็ ก็แซ่บกว่าซื้อ เราอยากกินรสใดเราก็เฮ็ด ถูกปากเรา โอ้ เป็นตากุ้งแท้ เป็นบักหุ่งบ่มี อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม สิบนาทีไปแล้วจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ